สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่ผมในเกม Ragnarok ออนไลน์เซิร์ฟเวอร์ Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์5คลาสสิก 5.0 ครับ รองรับทุกระบบเลยนะ ทั้ง PC Android และ iOS ครับ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลย วันนี้ก็ เดี๋ยวจะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมนะที่ได้ไปฟาร์ม map มูก้านะแบบคอสเต็มนะครับผมนะผมก็จะมีอีก map หนึ่งนะที่จะไป test ให้ดูสำหรับใครที่เซตหน้าน้อย แต่พอมีคอร์สหรือว่าใครที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่นะก็มี map หนึ่งแนะนำเดี๋ยวผมจะไปลอง test ดู1กัมนะครับผมนะจากมูก้าเมื่อคลิปที่แล้วนี่ 770,000 ต่อ1กัมใช่ไหมสำหรับคอร์สเต็มอย่างผมนะ ก็ถ้าใครแบบคอร์สไม่ได้เยอะมากก็ลดหลังลงไป แต่ผมว่าน่าจะเป็น map ที่ใช้ได้ โอเค วันนี้ก็จะเป็น map อามาสึ dungeon ชั้นหนึ่งนะครับผมนะอามาสึชั้นหนึ่ง แล้วก็ยิงตัวนี้เลยนะมิยาบิดอเมื่อสักครู่นี้ผมก็ลองไป test มาดูแล้ว กำเดียวได้การ์ดมา4ใบเลยก็ไม่รู้ว่าให้มาทำไมเหมือนกันนะ <laughs> โอเคครับผมก็ มอนตัวนี้ก็จะเป็น ธาตุมืดนะ Shadow นะครับผมนะก็จะแพ้แการ์ดซันต้าโบลิ่งนะครับผมนะแล้วก็เป็นประเภท demon ก็ประเภท demon ก็ใช้การ์ดสตูปยิงนะครับก็คือใส่2สตูป2ซันต้าโบลิ่งนี่คือจะแรงมาก แต่ถ้าใคร พอมีของแล้วนะครับผมนะที่สามารถจะทำ2ฮิตได้แล้วเนี่ยก็สามารถ เอา เดบลิกนะครับผมนะที่ยิง สัตว์ demon เนี่ยมันก็จะได้ SP คืน5หน่วยใช่ไหมก็จะใส่สักใบ2ใบก็ลอง mix ดูนะครับผมนะเพราะแต่ก่อนผมก็ เล่นสายประหยัดแบบ2ฮิตหรือจะดันให้เป็นฮิตเดียวเลยก็ได้นะครับผมนะมันก็จะ ได้ยอดเพิ่มไปอีกหน่อยโอเคเดี๋ยวจะไปลองดูกันนะสัตว์ มาเป็นมอนประเภท ไอ้มอนขนาดกลางนะครับผมนะเลือดอยู่6,300ก็ ของผมก็ไม่ต้องถามนะเพราะว่ามันเป็นม็อบ แบบง่ายนะ one hit อยู่แล้วนะครับผมนะโอเคเดี๋ยว ไปลุยกันเลย นะเดี๋ยวผมลองไปลุยเลยคือบอกเลยว่า map เก่าไม่มีคนแต่ว่าแจ๋วมากเลย map นี้ไม่มีคนด้วยนะก็ต้องทำ quest เข้าหรือว่าก็ต้อง ใช้ใบดันเลยนะครับผมนะถ้าใครประหยัดใบดันก็ เอาอาโคเนี่ยไป save หน้าบ้านแล้วก็เดินขึ้นบันได3ชั้นแล้วเข้าได้เลยแต่ว่าก่อนที่จะเข้าได้เนี่ยคุณต้องมีตั๋ว เข้าไอ้นี่ก่อนนะ ต้องมีตั๋วเข้าดันก่อนก็คือทำ quest นิดหน่อยไม่ยากนะในช่องผมก็มีแล้วลอง search ว่า quest อามาสึ เคโรโรอ่ะใน YouTube ก็น่าจะเจอนะโอเค ก็เดี๋ยว ลุยเลยหลักๆก็จะเก็บขยะแค่3ชิ้นนี้นะครับผมนะแต่ถ้ามีชิ้นอื่นมาด้วยเก็บได้ก็เก็บนะแต่ถ้าจะเอื้อมมือเก็บพวกใบไว้มันก็จะเสียเวลาหน่อยเพราะว่ามันถูก แต่ผมก็จะเก็บบ้างไม่เก็บบ้างถ้ามันไม่ได้เกะกะหรือบังผมก็จะไม่เก็บนะ ก็จะเก็บ แค่นี้เลยนี่ อย่างนี้ถ้ามันเก็บติดก็ไม่เป็นไร เนี่ย Star ค้ำคือมาเรื่อยๆเลย ตอนผมฟาร์มช่วงแรกๆช่วงแรกๆที่เคยมาฟาร์มตอนของไม่มีเนี่ยก็Star ค้ำก็จะตกยากหน่อยแบบว่าแบบ3 4 5 ตัวมา1อันอะไรอย่างเงี้ยนะแต่พอคอสเต็มหรือว่ายิง one hit เนี่ยโอ้โหมันได้เยอะแทบจะ2เท่าได้เลยเกือบ2เท่าเลยนะจากที่ผมเคยฟาร์มประมาณ110ชิ้น อย่างก่อนขึ้น อย่างก่อนอัดคลิปเนี่ยผมไปฟาร์มมาได้ กำหนึ่ง190เลย คือเพิ่มมาอีก80ชิ้นเลยถือว่าเยอะมากนะโอเคเดี๋ยวดูกำนี้ทำรอบดีๆอาจจะ ได้เยอะหน่อย เดี๋ยวมาดูกำที่แล้วได้การ์ด4ใบเลยนะ โอเค ด่านนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่เซตหน้าไม่ค่อยมี นะแต่ก็พอมีคอร์ส จะบวกหรือไม่บวกแต่ถ้าคอร์สเยอะหน่อยก็มาหาเงินจาก map นี้ได้นะมาลองดูได้เพราะว่าเป็นมอนที่ตายง่ายแล้วก็มีขยะ แพงก็คือ Star คัมนะครับผมนะก็ยังถือว่าน่าอยู่เดี๋ยวรอดูจบกัมเลยเดี๋ยว ขายเช็คยอดให้ดูเลยนะ ก็เดี๋ยวทำรอบไวๆหน่อยนิดนึง เนี่ยขยะได้18ก็คือ ขยะ18ชิ้นได้ Star คัมไปแล้วเนี่ย9ก็คือ2ต่อ1เลยหมายถึงยิง2ตัว Star ค้ำได้1อะไรประมาณนี้ แต่จังหวะไหนที่แบบ ไม่มาก็ ไม่มาเลย คือผมมองว่ามอนมันน่าจะน้อยกว่าเดิมนิดหน่อย น้อยกว่าปกติ แต่ก่อนมาฟาร์มนี่คือมอนเต็มดันเลยนะ ฟาร์มมาประมาณแบบ 5-6 คนประจำอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลอง ฟาร์มดูเน้นวิ่งเอา ตัว map เดินยากนะเน้นวิ่งยิงเอา โอเคเดี๋ยวยิงไปเรื่อยเลย ใกล้หมด15ทีแรกแล้วโหบวกกับวิงผมกำลังจะหมดเลย เหลือ12วิง เอ้ย คือกราฟนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า จริงๆควรจะได้95ชิ้นนะ15ทีแรกแต่ว่า วิงไม่ค่อยเจอเลยอ่ะมอนไม่รู้ไปกระจุกตรงไหนหมดอ่ะ ผมวิ่งแบบ 7-8 อันถึงจะเจอทีอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย บัฟยังไม่หมดเลย โอ้โหผมได้89ชิ้นโอเคเดี๋ยวรีบกลับแล้วรีบมาต่อ อาจจะได้น้อยกว่า 450 เลย <gasps> หิววิ่ง รีบทำรอบหน่อย คือวิ่งแล้วไม่ค่อยเจอมอนเนี่ย เหมือนมอนมันน้อยลงนะ ผมคิดว่า ถ้าแต่ก่อนมาเนี่ย คือวิ่งต้องเจอแล้ว ตัวสองตัวเนี่ยต้องเจอแล้ววิ่งหนึ่งอ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวอาจจะทำเร่งรอบเพิ่ม 15 นาทีนี้ เดี๋ยวเร่งรอบเพิ่ม กรรมนี้แบบไม่ค่อยฟุกเท่าไหร่การ์ดไม่มาเลยนะ กรรมก่อนหน้านี้คือการ์ด4ใบเลย ไม่รู้ฟุกอะไรมาเหมือนกัน ยิงแล้วแบบตาคำนี่รัวๆเลย กรรมนี้ค่อนข้างแย่หน่อย เนี่ยสังเกตได้เลยว่าแบบผมวิ่งไม่ค่อยเจอมอนเท่าไหร่เลย กว่าจะเจอตัวหนึ่งนี่ลำบาก3 4อ้าวดึงเลยอีก เจอสักตัว1 2เนี่ยถ้ามันแบบ 2-3 วิ่งเจอทีมันก็ดีหน่อย บางจังหวะผมวิ่งเยอะมากไม่ค่อยเจอเลย เหมือนมันน้อยลงยังไงไม่รู้ แต่ก็พอได้อยู่นะ เดี๋ยวรอดูยอดช่วงท้ายคลิปได้เลย ว่า พอใช้ได้แบบนี้ อาจจะไม่เท่ามูก้านะผมว่า ครับกราฟก็กำลังจะหมดแล้วนะครับผมนะโหตอนนี้ก็ได้เยอะ เยอะพอสมควรเลย15นาทีหลังนะเพราะว่า15นาทีแรกเนี่ยได้สตาร์คัมแค่89ชิ้นเองนะ รอบนี้ก็คือ เหยียบ200ถึงไหมเนี่ย ขาดอีก2ชิ้น ไม่มาให้ด้วย เอ้ยขาดอีกชิ้นหนึ่งเว้ย มา ไม่มา เดี๋ยว200ชิ้น นี่201ชิ้นด้วย202ชิ้นโอเคครับผมกำไปหมดเป็นที่เรียบร้อยนะถือว่า15นาทีท้ายเนี่ยทำได้ดีนะอาจจะแบบช่วงฟุก drop อะไร drop ด้วยนะก็เลย เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยเพราะว่า15นาทีแรกใน89 15นาทีหลังก็ประมาณ113ชิ้นประมาณนั้นนะครับผมนะถือว่าค่อนข้างเยอะโดยรวมแล้วโอเคครับผมก็จะเอาขยะ3ชิ้นนี้ ไปไว้ในคลังนะครับผมนะ มันก็จะมีขยะอื่นๆด้วยแหละ แต่ไม่ได้ drop นะ ใบไว้ก็ไม่ต้องนับมัน นับแค่ขยะ3ชิ้น โอเค ก็สำหรับใครที่เซตหน้าน้อยๆนะครับผมนะ ก็ลองมาแบบนี้ดูได้นะ อารมณ์มันคล้ายๆ map ฟาร์มง่ายอย่างพวก มูก้า หรือว่าบาบายาก้า บาบายาก้าน่าจะใช้ของ เยอะกว่าหน่อยนึง หน่อยเดียวแหละ ถ้ายิงบาบายาก้าได้เนี่ยทำธนูมายิงมิยาบินี่ก็ได้นะ <coughs> ถ้าเผื่อว่า อยากจะย้าย map หรือแบบว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองดูนะว่าได้เท่าไหร่ขยะแค่3ชิ้นนะ ไม่นับใบไว้ อ่ะ โอเค 750,000ก็เมื่อวานที่ฟาร์มมูก้าแบบคอสเต็มก็ 770,000ใช่ไหม ถ้าขายใบไว้ก็น่าจะพอๆกันปะ ถ้าขายใบไว้ผมไม่แน่ใจใบไว้มันได้เยอะหรือเปล่าใบไว้ก็เกือบ200ใบอ่ะ แต่ก็นี่แหละ ประมาณ 750K สำหรับคอร์สเต็มนะ ก็ถ้าใครมีคอร์สที่น้อยกว่านี้นิดนึง ก็อาจจะได้ลดลงไปอีกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมว่า 4-5 แสนโอเคสำหรับ คนที่เริ่มต้นใหม่อะเนาะ400,000 500,000นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ได้เวลได้อะไรหน่อยก็ลองดูนะครับผมนะ มายัดคอร์ส ยิงพวก มอนที่ตายง่ายนะ เซตก็ไม่ต้องใช้เยอะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับมิยาบิ ในอามาสึดันชั้น1นะครับผมนะฝากกดถูกใจครับ กดติดตามด้วยแล้วกันนะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม